เลยนี่อาจารย์ดูราคาหลักฐานอยู่เนี่ยเจ็ดจุดเก้าเก้าตี
แอนวิลแทนแอนวิล
ปึ๊บ
ใช่ไหม
โอ้โหป้าย เอ็กซ์ แอล Giant by ที เจ
อันนี้ดีเออ
อะไรไม่ต่อเยอะหรอก
มือหนึ่งได้ไหมมือหนึ่งมือหนึ่งพัน
หมื่นหนึ่ง
นะขอพี่มันมือหนึ่งพันค่ารถจบจบเลยถือว่าครั้งนี้น้องขอจบเลยถือว่าครั้งนี้น้องขอ
ถ่ายแล้วเหรอโอเค ดูดูคนนี้มาอีกแล้ว หาไว้จำ ทำไมร้อนเงินนี่คิดถึงพี่ตลอดเลยเนาะ
ไม่ได้ร้อนเท่าไหร่ครับ
อันนี้ดูแป๊บเดียวนะดูแป๊บเดียวนะ นี่แมนสัน เอาให้ถูก อะไรดูดูเป็นแง่งๆก่อน อันนี้แอโรสมิธมาแล้ว ดูอีกนิดเดียวนะถูกไหม ไอ้เด็กไฟโอ้โหสามตัวนี้หมื่นหนึ่งถึงไหมไม่ถึงแปดพันเจ็ดพัน
ถึง
หกพันเท่าไหร่ห้าพันสี่พันยังไม่ยอมอีกเท่าไหร่จะถึงสามพันเลยเหรอตัวละพันถูกไป
โอ้ไม่ใช่
เอาเท่าไหร่ดีเนี่ย
อยากได้สักหมื่นสอง
หมื่นสองมันจะเป็นไปได้ยังไงเด็กไฟเขาไม่เล่นกัน ไอ้ตัวเนี้ยดีนะ
แมนสันนะ แมนสันดีตัวนี้ก็ดี
แมนสันก็
อันนี้นี่ป้ายห้อย
เด็กไฟเท่าไหร่ โอ้ก็สองพันห้าเท่านั้นแหละ
สองพันผมซื้อมาสองพัน
เอาออก นี่ฮะหนังเรื่องเด็กไฟมาดูครับ นี่ฮะ แต่ก่อนนี่นะ พี่เคยดูนะมันอยู่ช่องช่องเจ็ดใช่ไหมแต่ก่อนโอ้โห เจ ซี Penney Twentieth Century Fox ราคาสมัยแต่ก่อนนี่ซื้อมาเท่าไหร่เองแปดเหรียญ โอ้แปดเหรียญเองเราบวกบวกยับเลยกะท่วมเลยนี่อาจารย์ดูราคาหลักฐานอยู่เนี่ยเจ็ดจุดเก้าเก้าตีให้พี่ตีให้แปดเหรียญแล้วสิบเหรียญเลยสามร้อยหกสิบ
โอ้ แต่ราคาเต็มมันสี่สิบเจ็ดนะ
เออนั่นแหละสี่สิบเจ็ดสี่สิบเจ็ดบาทเหรอ
สิบเจ็ดเหรียญ แต่มันลด
แต่ต้องดูไหนวะ
นี่
อ๋อไอ้เหี้ย
แล้วมันก็ลดมา
ไม่แพงมากเลยนะ
ใช่อันนี้ก็ขายสมัยก่อนก็คือแบบ
แพงจัดเลยนะสี่สิบเจ็ดเหรียญนะแต่ดูจริงนะราคามันเต็มสี่สิบเจ็ดเหรียญนี่สมัยแต่ก่อนนะแพงจัดเลยนะน่ะ
เก้าแปด แพงแพง
คิดเคมันเพราะเสื้อหนังนะหนึ่งเก้าเก้าแปดนะแพงนะเนี่ย
ปีเกิดเลย
ป้ายน่าจะเป็นของเชนสมัยแต่ก่อน twentieth Century Fox Film โอ้โหเจ๋งอยู่ ยังไงซื้อได้ไม่แพงดีอันนี้ซื้อได้ประมาณพันห้า ขายสาม ดูแมนสันกันนี่ก่อนนะ
แมนสันนี่ภูมิใจเลยอันนี้สภาพ น้องๆมือหนึ่งเลยพี่ glitter ป้าย
glitter คืออะไรครับ
glitter ก็เนี่ยวิบวับวิบวับเพชร
มีวับมีวับมี glitter นะครับมันคือลูกเล่น
ปกติจะเจอแบบสภาพแบบ
โอ้โหป้ายนี้เลย
glitter ไม่ค่อยนั่น
ถ้าเป็นป้ายแมนสันนี่ไปใหญ่เลยใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ไม่ค่อยไม่ค่อยเจอแทบไม่เจอ
อันนี้เป็นมาริแมนสัน Antichrist Superstar ถ้าดูจริงๆอ่ะตอนแรกถ้าดูลายโอ้โหแต่ลายมันสวยจัดเลยว่ะ
ลายเรียบ
เป็นลายแบบจริงๆเราจะดูตรงตรงกลางใช่ไหมแต่จริงตรงเนี้ยเป็นคล้ายๆแบบ angel นะหันหน้าเข้าหากัน angel แล้วมาชนหน้ากันกลายเป็นลายสัญลักษณ์ Antichrist Superstar ของมารีแมนสัน นี่ก็สวยมากเลยอ่ะ
ๆสภาพอันนี้คือยอมรับเลยนี่นิ้ง
อันนี้ อันนี้คือเป็นสัญอันนี้สัญลักษณ์ของพระเยซู
พระเยซูใช่ครับ
ใช่ไหมและ anti พระเยซูโอ้โหแม่งมันไม่โดนตีนบ้างหรอวะ <laughs> มึงไปเล่นอยู่แถวยุโรป
เอ ก็คงมีบ้างแหละครับ เขาก็เขาก็เขาก็รันวงการอยู่นะครับเหมือนสันนะ
เออ มึงไม่ไม่โดนตีนบ้างเหรอวะแมนสันนะ เถื่อนขนาดนี้ อ่ะอันต่อมานะ ก็จะเป็น
อันนี้แอนวิลแทนแอนวิล
ปึ๊บ
ใช่ไหม
โอ้โหป้าย เอ็กซ์ แอล Giant วาย ทีเจ
อันนี้ดิ เออทีเจอ่ะ
Get a Grip เอาผิดตัวแล้วเนี่ยหมดยังเนี่ย
<laughs> มีเยอะมี
มีอีกเพียบนะ ทุกวันนี้ยังซื้ออยู่ไหมพี่ถามหน่อยดิ
อันนี้เหรอ
ไม่พวกเสื้อเสื้อวินเทจนี่ยังซื้อเข้าซื้อออกอยู่ปะ
ก็ ซื้อเข้าซื้อออกใช่
ทุกวันก็นอนดูถูกใจก็ซื้อ
ใช่ถูกใจก็ซื้อราคาได้ก็ซื้อ
ยังไม่ได้หยุดซื้อใช่ไหมก็หมายถึงว่าซื้อมาปุ๊บก็ขายอันเก่าซื้อปุ๊บก็ขายอันเก่าวนนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่วนๆกันไป
แสดงว่ามันไออย่างซื้อล่าสุดตอนไหน เมื่อวาน
ซื้อล่าสุดน่าจะอาทิตย์ที่แล้วซื้อ Shelter ไป วง Shelter
วง Shelter อ๋อแขนยาวปะ
แขนสั้นแขนสั้น
เป็นเป็นเป็นตัวตัวเก้าศูนย์เลยไหม
ตัวเก้าศูนย์เลย
ตะเข็บเดี่ยวเลยที่เป็นลายแบบพามๆอ่ะ
ของผมมันเป็นเป็นลายแบบนักร้องนำ
ฮินดูฮินดูอ๋อลายน้องน้องนำเหรอ
ใช่แล้วก็มีตาฮินดูผมชอบตาฮินดู
อืมไอพวกฮินดูฮินดูอ่ะพี่ดูทรงแล้วแบบที่แบบแม่งเสื้อวงอะไรวะแต่ก่อนสงสัยนะ
ใช่ใช่สวย
เป็นลายพวกแบบเทพๆแต่ว่าแม่งแต่ก่อนลายลายพวกตัวสองสามพันเลยนะ
อืมอันนี้
สมัยแต่ก่อนตัวตัวถูกมากเลยพี่เคยได้มาอยู่แต่ว่าก็ขายไปหมดแล้วตั้งแต่ตอนมันขึ้นเก้าพันแปดพันแต่เดี๋ยวนี้มันตัวถ้าเป็นแบบลายฮินดูเทพฮินดูแพงๆก็สองหมื่นหมดนะ
ใช่ใช่ใช่ถ้าเป็นลายลายแบบเต็มเต็มแบบ Shelter ลายดี
อืม นั่นก็เป็น
อันนี้ก็สภาพดี
Travis Scott ใส่แล้วก่อนที่ตัวละพันกว่าบาทเขา anti กันทำไมเขาไม่ชอบกันเนาะพอมันถูกๆมันไม่แพงนะเอ้ยมันไม่สวยพอแบบคนดาราใส่ปุ๊บแพงปุ๊บเอ้ยโอ้สวยมากเลยเว้ย
แพง <laughs> ผมซื้อมาเรื่อยๆอะ
สวยมากเลยตอนนี้สวยไหมสวยไหมสวย
สองสามปีเก็บ ไม่รู้ถูกใจอะไรก็ซื้อมาเนี่ย
คนเดิมอ่ะอย่างพี่คนเดิมอ่ะตอนสมัยแต่ก่อนพี่กด eBay แล้วมันถูกมันได้มันเหมือนกับมันหาง่ายมันไม่มีคนแย่ง กด eBay ยังไงก็เจอสามสิบเหรียญยี่สิบห้าเหรียญประมูลหลุดๆก็สิบเจ็ดเหรียญ
อืม อืม อืม
รวมส่งก็ประมาณยี่สิบยี่สิบห้าเหรียญก็ประมาณตัวละพันหนึ่งอ่ะมาขายไทยซื้อมาพันหนึ่งพันสองขายตัวละพันเก้าพันเจ็ดพันแปดอะไรเงี้ย กำไรตัวหนึ่งประมาณเจ็ดแปดร้อยแต่ก่อนนะ
เอาสมัยก่อนอืมเดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ว
รู้สึกไม่ห่วงเลยเอาไปเถอะกดง่ายเหมือนเรากด The Beatles มาอย่างเงี้ย
อ๋ออืม
หาง่ายมากเลยแต่ตอนนี้แม่งโอ้โหสวยว่ะห่วงว่ะกว่าจะได้มาหายาก
ใช่ผมพยายามเก็บเก็บ
มันเป็น feeling เนาะ อ่ะมันเดิมง่ายๆหมื่นหนึ่งต่อแค่นั้นแหละไม่ต่อเยอะหรอก
มือหนึ่งได้ไหมมือหนึ่งมือหนึ่งพัน
หมื่นหนึ่ง
นะขอพี่มันมือหนึ่งพันค่ารถจบจบเลยถือว่าครั้งนี้น้องขอจะได้มาเรื่อยๆได้อยู่ได้อยู่
ห้าห้าโอ้โห จริงไหมเนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่จริงเพราะว่าเมนสันนี่ผมว่าสภาพสภาพเนี่ย
ได้จริงเหรอ แมนสันขายเท่าไหร่หมื่นหมื่นบวกแล้ว
ใช่หมื่นบวกผม
ตัวเดียวหลุดที่เหลือมันกำไรใช่ไหม มันหมื่นบวกเขาจะออกไหมว่ามันลายมันน้อยเลย
หมื่น ออกออกผม
ปกติมันไม่มีลายหลังป่ะแมนสันตัวนี้
ปกติมีนะแต่ว่าผมไม่เจอสภาพดีๆแบบนี้เลยเนี่ยอันเนี้ยนานๆทีมาเลยอะสภาพแบบดีอะใช่มันสภาพใหม่มากปกติผม
พี่ไม่พี่ไม่ค่อยเจอลายหลังเนี่ยใหม่เออแต่ไม่ใหม่มากเลยอะ อ่ะไม่เป็นไรหมื่นหนึ่งพันไม่ต้องคุยเยอะแล้วรู้แล้วได้แล้วพี่พี่ท่วมแล้ว
นะ
ตัวนี้ตัวเดียวพี่ก็หมื่นห้าแล้ว
ใช่หลุดตัวเนี้ยหลุด
สองหมื่นเลยอะ ใครอยากรับสองหมื่นรับมาเลยนะซื้อหมื่นหมื่นหนึ่งอะรู้เลย
แต่สภาพดีมากยอมรับ
อันนี้อันนี้เป็นกำไรโอเคหมื่นพันนะ
หนึ่งพัน
มัดจำเท่าไหร่
นะ
ไอ้ อาจจะโอนให้ขอบคุณมากจับมือกัน รอนานไหมไม่นานหรอกมั้ง
ไม่นานไม่นาน
นัดสองทุ่มทำไมมาก่อนเวลาเนี่ยนัดกันสองทุ่ม
เพิ่งมาถึงก็มาถึงสองทุ่มแล้วก็
บ้านะพี่มาถึงมาก่อนอีกดิ
ผมมาถึงประมาณเกือบสองเกือบสองทุ่มน่าจะ
นัดสองทุ่มมาก่อนเวลาพี่รู้สึกเสียเครดิตเลยเนี่ย
<laughs> ไม่เราชิว
ใครอยากมามาตลอดนะถ้าซื้อกันไม่ happy เขาไม่มาขายประจำหรอกนี่ดูหน้าเขาไว้เนี่ยเสี่ยก๊อต
ๆ <laughs> อย่าเรียกว่าเสียเลย
เสี่ยก๊อต เสี่ยก๊อตก็มาตลอดรับเงินหมื่นตลอดอ่ะ มารับเงินทีละหมื่นทีละหมื่นเดือนหนึ่งสองสามรอบเลยนะเนี่ย เนอะนะไม่ธรรมดา
เอาไว้หมุนซื้อตัวใหม่
โอเคประมาณนี้แล้วกันขอบคุณมากครับที่จัดการให้
อะไรตัว